อีกบทก็เป็นบทขันธ์ห้าถ้าเรียงตามลำดับนะ ก็คือขันธ์ห้าที่มันเกิดดับเหมือนกัน ขันธ์ห้าเกิดดับก็ไม่ใช่เราส่วนบทยตนะหกที่ลึกหน่อย ที่ว่ายตนะหกทำให้เกิดสังโยชน์ได้อย่างไรก็รู้ใช่ไหม แล้วละได้อย่างไรก็รู้ ละแล้วจะไม่กลับมาเกิดอีกอะไรก็รู้นี่เดี๋ยวก็จะพบว่า อย่างหูกระทบเสียงเนี่ยมันก็ไม่เกิดโสตวิญญาณคือเกิดการได้ยินแต่ถ้าไม่มีสติมันจะนึกว่าเราได้ยินมันไม่ใช่เราได้ยินโยม มันเป็นแค่การได้ยินไม่ใช่วิญญาณของเรามันก็จะไปละสักทิฏฐิแต่ก็ไม่ใช่ไก่ได้ยินไม่ใช่นกยูงได้ยินไม่ใช่ห่านได้ยินโยมก็พิจารณาอย่างนี้โยมเดินไปเนี่ยโยมก็ไปดูสิเดี๋ยวเย็นเนี่ยนกยูงก็บินขึ้นต้นไม้ร้องกันไก่ก็ขันกันห่านก็ร้องวิ่งวุ่นวายใครได้ยินนะโยมไม่มีใครได้ยิน มันเป็นแค่การได้ยินคือหูกระทบเสียงมันเป็นหูกับเสียงมันถึงเกิดการได้ยินเขาเรียกว่าถ้าโยมไม่เข้าใจจะนึกว่าเราได้ยินเห็นไหมเขาได้ยินไม่มีเขาได้ยินไม่มีเราได้ยินเขาที่พระเจ้าท่านถามเธอเห็นวิญญาณเป็นสัตว์เป็นบุคคลแล้วไม่ใช่พระเจ้าข้าเห็นไหมโยมนี่มันเป็นโลกุตระมันไม่มีคนไม่มีสัตว์อยู่ในนี้ ส่วนอีกหมวดหนึ่งเมื่อกี้คือหมวดโพชฌงค์เจ็ด สติสัมโพชฌงค์มีหรือไม่ก็รู้ไม่มีก็รู้ถ้าจะทำให้มันมีได้ยังไงก็รู้ไม่ต้องโยนิโสโยมแล้วก็จะมีไม่ก็จะบริบูรณ์ได้เพราะอะไรก็รู้อย่างนี้ใช่ไหมธรรมวิจยะมีหรือไม่ก็รู้เนี่ยวิริยะสัมโพชฌงค์มีหรือไม่ก็รู้เพราะมันปิดกั้นโลภโกรธหลงโยม ปิติสัมโพชฌงค์มีหรือไม่ก็รู้ใช่ไหม ปัจจัยที่มันไม่แส่สายเนี่ย แล้วก็สมาธิสัมโพชฌงค์นะอุเบกขาสัมโพชฌงค์ พวกนี้มันก็มีวิธีโยมเขาเอานิโรธสัญญาเนี่ย เข้าไปผสมทุกหัวข้อ สติเขาก็จำได้ว่าทุกอย่างมันดับเห็นไหมโยมธรรมวิจัยเขาก็วิจัยว่าทุกอย่างมันก็ดับจะบอกเรื่องอะไรกันมาก็ถึงตามดูความเกิดดับไง วิริยะมันก็ถ้ามันดับแล้วมันจะไปโลภโกรธหลงอะไรมันก็เลยมีปิติถ้ามันดับมันจะไปแส่สายทำอะไรแล้วมันก็เลยมีสมาธิแล้วมันก็เลยวางใจเป็นกลาง แต่มันเห็นจากนิโรธสัญญาทั้งหมดนะโยมมันก็เรียกว่าโพชฌงค์เจ็ดมีหรือไม่ก็รู้ไม่มีก็รู้นะโยมข้อหนึ่งนี่ละเอียดนะโยม อริยสัจสี่ไง ข้อที่หนึ่งใช่ไหมว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์รู้จักหรือยัง ไปที่ไปยึดเนี่ย มันเป็นทุกข์คือขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่ใช่กิเลสโยม รูปมันไม่ใช่กิเลสเวทนาไม่ใช่กิเลสความจำความคิดวิญญาณไม่ใช่กิเลสแต่ไอ้ตัวอุปทานมันเป็นตัวกิเลสเดี๋ยวต้องดูให้ดีนะรูปมันอยู่ตามภาษารูปไม่รู้เรื่องด้วย คือมันตลกตรงที่ว่า เวลาโยมดู อานาปานสติข้อที่16เรียกสลัดคืน คือรูปมันอยู่ตามภาษามันไม่ใช่ของเรามันว่างจากเจ้าของเห็นภาพโยมเขาก็เลยคืนไปกันมันไม่ใช่ของเราไปแค่ของยืมใช้เนี่ยเขาเรียกว่าแต่ไม่รู้มันไปยึดเป็นของเรามันก็เลยทุกข์นะโยมแต่ถ้าโยมไม่ยึดมันจะทุกข์ไปล่ะมันก็จะไม่ทุกข์เพราะรูปมันอยู่ตามภาษานะ คือเอาเวทนาก็ได้เดี๋ยวเช้ามาก็ไปกินนะที่เขาทำมันก็กินมันก็ทุกคนนะ เมนูก็คงจะมีไม่กี่อย่างข้าวต้มอะไรเงี้ยแล้วเวทนาเป็นของใครโยมมันก็เป็นของ เป็นของกลางๆอ่ะคือไม่ใช่ไม่มันไม่ได้ใช่กิเลสแต่ความไปยึดว่าเป็นของเรามันเป็นกิเลสอย่างนี้ความจำความคิดวิญญาณก็เป็นการโยมหูทับเสียงเป็นโสตวิญญาณเป็นของใคร ไม่ได้เป็นของใครเป็นของกลางๆหมาแมวก็ได้ยินแต่ไอ้ความไม่รู้มันเข้าไปยึดว่าฉันได้ยินไงมันถึงได้ทุกข์ไงโยมตอนไม่มีฉันได้ยินมันจะทุกข์ไปได้ไงมันก็จะไม่ทุกข์ไงโยมเห็นไหมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวทุกข์ที่ต้องรู้จัก ซึ่งมันเกิดจากไอ้ตัวตัณหาไงโยม ตัณหาในรูป เสียงกลิ่นรส สัมผัสกายแล้วก็ธรรมอารมณ์นะหกตัวอย่างเงี้ย ไอ้ตัวเนี้ยโยมมันอยู่ที่ไหน หกตัวเนี่ยมันจะอยู่ในเลขห้าทั้งหมดโยม มันอยู่ในรูปที่มีเวทนาหก มันอยู่ในเวทนาหก เห็นไหมตัณหามันตั้งอยู่นี่โยมนี่ อยู่ในความจำหกมันอยู่ในความคิดหกแล้วมันก็อยู่ในวิญญาณหกนี่ไงเห็นไหม เขาจะว่ารู้จักว่าไอ้ตัณหามันตั้งอยู่ที่ไหนมันตั้งที่เลขหกทั้งหมดโยมทั้งอายตนะภายในภายนอกหก ที่มันเกิดจากรูปเวทนาหกมันก็โยมอยู่คนเดียวโยมไปเห็นรูปโยมก็มีไอ้ความจำรูปก็เกิดตัณหาได้นะ อยู่คนเดียวคิดถึงรูปก็มีตัณหาได้เห็นป่ะโยมเพราะว่ามันเข้าไปตั้งอยู่เลขหกหมดเลยที่เมื่อไอ้เลขหกมันก็ซ่อนอยู่ในเลขห้าทั้งหมดก็ถึงต้องรู้จักว่าไอ้ตัณหาเนี่ยมันอยู่ที่ไหนถ้าโยมไม่รู้จักนี่ก็มันอยู่ข้างนอกไม่ใช่มันแอบอยู่ข้างในนี่ละจากไอ้ที่ว่าได้ละอยู่คนเดียวมันก็เอาความจำมาอยากได้เอาความคิดมาอยากได้วิญญาณภายในมาอยากได้อย่างนี้เป็นต้น แล้วมันก็เลยกลายเป็นตัณหา6 คูณ 3อย่างนี้ ก็คือพอมันอยากก็มีกามตัณหา แล้วก็อยากได้ภาวะที่ดีเรียกภาวะตัณหาแล้วก็วิภาวะตัณหานะ พอเขาคูณกันโยมมันจะเป็นตัณหา108เหมือนกันนะก็จะแบ่งเป็นอดีต36แล้วก็คูณ3อนาคตปัจจุบันก็จะเป็น108อย่างนี้ นี่เพราะตัณหามันดับเพราะอะไรตัณหาดับเพราะเวทนามันไม่ใช่ตัวตนเพราะโยมดูเวทนามาแล้วนี่ไง เรื่องสัตว์สี่นะ อันนี้ก็จะเป็นนิโรธ คือตัณหาดับอุปทานดับเห็นไหมเพราะโยมดูมาตลอดนี่ไงตัณหาดับอุปทานดับมันก็ก่อภพชาติไปได้ไงโยมเห็นไหม ก่อภพชาติก็เป็นนิพพานตัวที่เห็นถูกก็จะเป็น มรรคมีองค์8